บางคนต้องผ่านบททดสอบหลายครั้ง ได้เจอองค์ปลอมจนกว่าจะได้พบองค์จริง คนที่มีองค์ประจำรักษาจริงๆ หรือเป็นผู้ที่เป็นผู้สื่อสารกับองค์เทพได้ ต้องผ่านวิบากมามาก ผ่านกรรมหลายครั้งหลายหน โดนหลอกโดนกระทำหลงแล้วหลงอีก พอจนกว่าจะได้พบองค์จริง ก็แทบจะหมดแรงหมดศรัทธาไปเลย ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะกิเลสที่เกิดขึ้นในใจและความรู้เท่าไม่ถึงการ แล้วเดินทางไปผิด จึงได้พบกับองค์ปลอมแทน องค์จริงเบื้องต้นของเรา ลองนึกกลับไปตอนที่รู้ว่ามีองค์มีการทักทาย หรือมีกระแสเทพ หรือโอปติกะมาติดต่อสื่อสารต่างๆนานาของเรา เราเริ่มหาประวัติเกี่ยวกับท่านแต่ละท่านที่ดังมีบารมีมากที่คนนิยม เมื่อใดหลงเข้าไปรับขันที่สำนักที่ต่างๆที่ทักทายเราว่ามีองค์ นั่นแหละส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่องค์จริงทั้งนั้น ถ้าเกิดการรับรู้เกิดขึ้นมาต่างๆนานาว่าเรามีผู้มาติดต่อสื่อสารด้วย ส่วนใหญ่แล้วจะต้องเริ่มต้นจากการฝึกศีลสติสมาธิปัญญา อบรมนั่งสมาธิสั่งสมบุญ และจะต้องเข้าหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ใช่เพื่อให้ส่อง ไม่ใช่เพื่อให้ท่านทำนายทายทักหรือรับประกันว่าเรามีองค์ แต่ให้ท่านฝึกฝนอบรมให้เราเกิดสติปัญญา สติปัญญาในที่นี้คือรู้เท่าทันการปรุงแต่งในจิตใจของตนเอง นี่แหละเราจะได้ทั้งปัญญาไปด้วย ปัญญาในที่นี้เป็นบุญระดับสูง บุญจะทำให้เราคลี่คลายจากกิเลสและกรรมวิบากต่างๆ อาจจะลดเบาคลายลงได้ ทำให้กระแสการสื่อสารองค์จริงของเรากลับมาชัดเจนยิ่งขึ้น ทำให้เราฝ่าด่านองค์ปลอมทั้งหลายที่เข้ามาแวดล้อมเรา ที่พร้อมที่จะมาหลอกลวงเรา เพราะว่ามิจฉาเทพชอบแกล้งคน มิจฉาเทพไม่ชอบให้ตัวเราจิตเราเข้าพบองค์จริงได้ เพราะมันจะทำให้บารมีของทั้งเราและของทั้งองค์เทพยิ่งสูงขึ้นไปอีก เพราะจะทำให้ช่วยเหลือมนุษย์ได้จริง นี่แหละมันเป็นการขัดขวางของมิจฉาเทพ ดังนั้นกว่าจะพบองค์จริงได้ เราจะต้องฝึกฝนอบรมบารมีมาค่อนข้างมาก แต่สิ่งที่ดีที่สุดเลย อย่าไปใฝ่หาการมีองค์เทพ อยากจะติดต่อสื่อสารด้วย ยิ่งอยากเท่าไหร่ยิ่งเป็นกิเลส ยิ่งไม่พบองค์จริง ยิ่งจะได้แต่องค์ปลอมตลอดไป
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ